ดาวพระพฤหัสนี่นะครับเป็นดาวคุณธรรมนะจะคอยช่วยเหลือทุกๆลัคนาไม่ว่าจะเกิดในลัคนาราศีใดก็ตามแต่พระพฤหัสนี่นะครับถ้าลองอ่านในตำแหน่งหลายๆอย่างแล้วนะครับจะเห็นว่าให้คุณดวงชะตาทุกๆลัคนาทั้งสิ้นนะครับดังนั้นการที่ดาวพระพฤหัสมานะชอบบุญชอบกุศลชอบคนทำดีใครที่ทำดีเอาไว้นะชีวิตจะพลิกไปในทางที่ดีใครที่ทำไม่ดีเอาไว้พระพฤหัสก็จะมาให้โทษนะครับในดวงชะตาแต่ละลัคนานั้นจะได้ดีหรือว่าจะได้ร้ายอย่างไรนะครับลองรับชมรับฟังกันในคลิปครับสวัสดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎครับอันนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องของดาวพระราหูเนะที่ผ่านมาที่ทำการย้ายเรือนไปแล้วนะเดือนพฤษภาคม ทีนี้ดาวตัวต่อมาเนี่ยนะครับก็คือทางด้านของดาวพระพฤหัสนะฮะพระพฤหัสเนี่ยนะครับจะทำการย้ายเรือนประมาณวันที่13พฤษภาคมเวลาช่วงค่ำนะ 23.07 น.นะฮะโดยประมาณดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับ เมื่อตอนที่ท่านนะอยู่ในภพลาภะเนี่ยนะก็ยังทำกำลังอะไรได้ไม่เต็มที่ใช่ไหมเพราะมาอยู่ร่วม เรือนกับทางด้านของดาว มฤตยูนะแถมกำลังของดาวพระราหูก็ส่งผลมานะเป็นตัวปิดกั้นนะอีกตัวหนึ่งเพิ่มเติมนะสิ่งดีๆอะไรดีๆหลายๆอย่างนะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎจึงยังไม่ได้เกิดขึ้นนะยังไม่ได้โดดเด่นอย่างเด่นชัดแต่อย่างบางคนทำงานกับองค์กรต่างชาติต่างประเทศมีงานมอบหมายเข้ามาแต่ก็ไม่ได้เปิดเผยได้โดยตรงใช่ไหมมีงานเพิ่มเข้ามามีงานหลายๆแผนกเพิ่มเข้ามาต้อง คุยกับหัวหน้า นะที่อยู่องค์กรไกลองค์กรต่างประเทศเพิ่มขึ้นมานะแต่ก็ยังไม่ได้มีความช่วยเหลืออย่างโดดเด่นนะกลับเข้ามาในเดือนชะตาสักเท่าไหร่นะฮะบางทีทำงานไปแล้วเนี่ย คนแผนกข้างๆอ่ะนะทำงานน้อยกว่าแต่ได้หน้ามากกว่านะได้ผลงานมากกว่าเนี่ยเอาอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะฮะจะทำการย้ายเรือนนะ ย้ายเรือนมาแล้วเนี่ยไปตกในภพของเรือนวินาศนะนะของเรือนชะตานะซึ่งวินาศนะของเรือนชะตาของกรกฎนะครับผมมองว่ามีข้อดีนะยังมีข้อดีเหลืออยู่นะเพราะอะไรเอาเหตุผลแรกก่อน ดาวพระพฤหัสนะครับมาเป็นเกษตรบดีเจ้าเรือนอยู่ในเรือนของภพอริของเรือนชะตานะ พระฤหัสเนี่ยนะครับที่มาเป็นอริไปตกวินาศนะของเรือนชะตาเสียแล้วนะนั่นหมายถึงว่า ใครก็ตามนะที่เป็นตัวขัดแข้งขัดขานะบางทีทำงานกันหลายๆแผนกแผนกข้างๆมีผู้หลักผู้ใหญ่นะผู้มากบารมีนะล้นพ้นมาขัดแข้งขัดขานะที่ผ่านมานะครับ เราเองเนี่ยเจริญได้นะแต่มันก็ยังเจริญได้ไม่สุดนะทีนี้พอการที่ดาวพระพฤหัสนะครับทำการย้ายเรือนมาตกในเรือนของวินาศนะของเรือนชะตาเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่า คนที่ขัดแข้งขัดขาเราคนที่มีปัญหากับเราเนี่ยนะครับเหมือนจะถูกถอยห่างออกไปนะฮะถอยห่างออกไปเลยแล้วเนี่ยไปเลยหรือเปล่ายังไม่ได้ไปเลยเท่าไหร่นะยังมีผลแฝงอยู่นะครับยังมีผลแฝงอยู่ นะแต่การที่ดาวพระพฤหัสท่านโคจรมาตกวินาศนะแล้วเนี่ยนะ ใครก็ตามนะที่เป็นอุปสรรคต่อเรานะจะถูกกำจัดออกไปนะแถมดาวพระราหูนะอย่างคลิปที่แล้วพูดไปแล้วนะดาวพระราหูเจ้าเรือนของภพมรณะนะฮะก็ตกนะในเรือนของมรณะไปแล้วนะดังนั้นหลายๆอย่างมันก็จะถูก ปรับเปลี่ยนนะฮะไปในทางที่มันดีขึ้นนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือเราไม่ได้มากขึ้นเนี่ยก็จะมาเป็นแบบอยู่เบื้องหลังนะเพราะวินาศนะแปลว่าอยู่เบื้องหลังได้ด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมาช่วยสนับสนุนนะคนที่เขาเคยเมตตากับเราคนเดิมๆนั่นแหละนะก็จะมาสนับสนุนส่วนคนที่คิดเป็นศัตรูคิดร้ายเนี่ยนะครับก็จะถอยนะจะถอยออกไปหรือว่าเปลี่ยนเจตนานะก็ขอให้เปลี่ยนไปในทางที่ดีนะเปลี่ยนเจตนาก็คือเปลี่ยนไปในทางที่ดีแน่ๆนะ มาคอยสนับสนุนช่วยเหลือหลายๆอย่างนะครับให้กับลัคนาราศีกรกฎนะได้เป็นอย่างดีนะฮะดังนั้นการที่ดาวพระพฤหัสไปตกวินาศเนี่ยนะครับ ไม่ได้ต้องกลัวอะไรนะไม่ต้องกลัวนะมันมีเหตุผลบางข้อนะแต่ไม่ขออนุญาตพูดนะฮะมีเหตุผลบางข้ออยู่ว่ามันเป็นแบบนี้นั่นเองนะฮะกรกฎเองถึงจะได้รับข้อดีจากการที่ดาวพระพฤหัสนั้นโคจรมาอยู่เบื้องหลังนะฮะทีนี้นะครับเรียกว่าคนเคยที่มีนายอยู่ทางแดนไกลคนที่มีเจ้านายดีๆคอยช่วยเหลือเนี่ยนะที่ช่วยไม่ได้นะสนับสนุนเต็มที่แล้วนะฮะเราเองก็จะรู้สึกโล่งขึ้นโปร่งขึ้นนะแล้วก็ดีๆขึ้นนั่นเองนะฮะดาวพระพฤหัสในปี 2568 เนี่ยนะครับ โคจรนะ 2-3 ที่เลยนะเอาแล้วกันนะโคจร3ครั้งก็เลยขยับ3ครั้งนะมันก็ปั่นป่วนนิดนึงแหละนะแต่ถามว่าปั่นป่วนแล้วมีผลกระทบกับเรือนชะตามากไหมไม่ได้มีร้ายแรงนะไม่ได้มีร้ายแรงเท่าไหร่นะฮะพระราหูเนี่ยแรงกว่าร้ายกว่าใช่ไหมออกไปแล้วมาพูดถึงดาวพฤหัสอีกเจ้าเรือนหนึ่งนะครับอันนี้แบบแปลในแง่ดีนะ คือดาวพฤหัสที่มาจากภพสุภะนะสุภะก็มีในทาง หลากหลายความหมายแหละนะแต่มันจะมีข้อมูลอีกส่วนหนึ่งนะว่าสมมติกรกฎเองนะฮะมีบ้านหลายๆหลังนะฮะการที่สุภะไปตกวินาศนะเนี่ยนั่นก็หมายความว่า ชาวกรกฎเนี่ยนะฮะมีบ้านหลายๆหลังแล้วประกาศให้เขาเช่านะหรือจะทำอาชีพเสริมใครมาฝากฉันขายฉันโพสต์ขายให้อย่างเงี้ยนะ กรกฎเองก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีรายรับนะครับจากรายได้นะของการปล่อยเช่านะฮะขายบ้านให้คนอื่นขายบ้านให้ญาติอย่างเงี้ยนะครับมีบ้านเองปรับปรุงมารีโนเวทใหม่ให้คนอื่นเขาเช่าให้เขาขายไปเนี่ยนะฮะอันไหนที่มันไม่จำเป็นนะมันก็จะมีเกณฑ์มีเหตุนะให้ขายออกไปได้ด้วยนะแล้วก็เกิดมาเป็นทรัพย์มาเป็นรายได้นะครับให้กับชาวกรกฎนะซึ่งถือว่า เยอะนะไม่ได้น้อยนะกรกฎเองเนี่ยนะได้รับอิทธิพลจากการที่ดาวพฤหัสไปตกวินาศนะเนี่ยครับมีผลทางการเงินนะมีผลทางการเงินนะให้แบบ ได้รับเงินดีๆจากเรื่องพวกนี้นะคือเรื่องเสียหายเนี่ยแหละนะบางทีนะถ้าเป็นร้ายแรงหน่อยก็เรียกว่าได้รับเงินจากเงินประกันนะเงินประกันชีวิตนะครับเช่น เงินประกันชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บเงินประกันชีวิตจาก เคราะห์อะไรต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมันก็จะมีเข้ามาเกิดขึ้นนะทำให้เป็นรายได้นะให้กับกรกฎด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนี้ไม่ได้เชียร์ขายประกันนะแต่ถ้ากรกฎซื้อประกันไว้เนี่ยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วกันนะในปี 2568 นี้นะเช่น ใครมีบ้านนะทำประกันแบบ แผ่นดินไหวนะ มีบ้านทำประกันภัยต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ ประกันภัยรถนะครับมันก็จะช่วยให้นะกรกฎนะเปลี่ยนจากร้ายกลายมาเป็นดีได้นั่นเองนะครับแต่มีความหมายหนึ่งของภพนี้นะครับก็เป็นภพของผู้หลักผู้ใหญ่นะ ถ้ากรกฎเองนะครับมีญาติญาตินะที่รักเคยเลี้ยงดูเรามามีคนในครอบครัวนะฮะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้สูงวัยผู้สูงอายุนะฮะพอมาตก ในช่วงจังหวะแบบเนี้ยนะ ก็ต้องคอยดูแลสุขภาพท่านด้วยนะฮะเพราะยังเห็นว่า มีดาวบาปเคราะห์นะที่ยังมาคงโคจรทำลายอยู่นะฮะเช่นเรา ทำลายทรัพย์ เรามีเงินเก็บก็เหมือนแบบพ่อแม่ไม่สบายคนในครอบครัวไม่สบายก็พาท่านไปหาหมอนะฮะพาท่านไปดูแลนะแต่มันไม่ได้ป่วยจากเราแล้วไงมันกลายเป็นโรคภัยไข้เจ็บป่วยจากคนอื่นที่ต้องคอยแบบดูแลรักษานะเพราะฉะนั้นข้อเสียมันก็มีด้วยของดาวพระพฤหัสนะที่ตกมาในเรือนพินาศนะนะฮะเพราะฉะนั้นมีทั้งข้อดีข้อเสียเลยนะข้อดีคือช่วยการเงินนะข้อเสียคือในเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวและคนที่เรารักนะฮะมันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายต้องมีเสียเงินเสียทองไปในลักษณะแบบนี้นะฮะดังนั้นการที่ดาวพฤหัสช่วงแรกนะเนี่ยนะเป็นในแบบนี้เนี่ยนะครับ ใครนะครับ ที่นะอยากจะแก้เคล็ดหน่อยก็เช่นว่าเดินทางไปไกลๆนะสมมติอยู่กรุงเทพนะไปฉะเชิงเทราก็ได้ไกลแล้วนะถ้าคิดว่าไกลมันก็ไกลแต่มันก็ใกล้อยู่นะหรือจะเลยไปอีกนะ ไปพิษณุโลกนะไปไหว้พระพุทธชินราชนะฉะเชิงเทราก็ไหว้หลวงพ่อโสธรนครปฐมหลวงพ่อวัดไร่ขิงอะไรก็ตามแต่นะรอบๆตัวนะไปไหว้พระอธิษฐานขอพรให้คุ้มครองดวงชะตาอย่างเงี้ยนะครับ นอกจากไหว้พระธรรมดาแล้วก็ ปิดทองนะให้ผ่องใสนะปิดทองให้เกิดความผ่องใสนะขอเรื่องทรัพย์ขอเรื่องเงินเลยอย่างเงี้ยนะครับก็จะช่วยนะบันดาลดลให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับประสบความสำเร็จรุ่งเรืองนะครับแต่เน้นนะบางทีก็เน้นว่าเป็นพระในพระอุโบสถก็ดีนะจะได้เป็นเขตแบบสูงๆหน่อยนะช่วยเสริมดวงต่างๆให้กับลัคนาราศีกรกฎได้นั่นเองนะฮะอีกส่วนหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวดาวพฤหัสจะทำการย้ายเรือนมาทับลัคนะประมาณวันที่2ตุลาคมนะของปีนี้เนี่ยแหละนะปี2568ย้ายเร็วนะพอย้ายปุ๊บก็เดี๋ยวปลายปีอีกนะ23ธันวาถอยหลังกลับมาอีกถอยหลังกลับมาอีกนะดังนั้นนะครับปีนี้นะครับ ปี 2568 จะมีทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายใช่ไหมแต่พอเรื่องดีมันมาจากเรื่องพระรหัสได้อยู่แล้วนะอย่างนั้นนะครับอย่าลืมไปแบบใครทำพิธีหล่อพระ นะแล้วก็ไปร่วมหล่อพระใครทำพิธีบวชพระก็ไปร่วมบวชพระนะฮะแล้วก็อนุโมทนาบุญนะมันก็มีอยู่ในบุญกิริยา10อย่างอยู่แล้วนะ ว่าเป็นทานบารมีนะเป็นเนี่ยไปไหว้พระทำบุญนะอนุโมทนาบุญร่วมกับเขาเอาง่ายๆนะมันก็เป็นบุญกิริยาอยู่แล้วนะบุญต่างๆก็จะมาเสริมดวงให้กับกรกฎเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเพราะว่าดาวพระราหูท่านย้ายออกไปแล้วนะ มันก็จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะที่องค์ต่อมาอีกองค์หนึ่งก็คือทางด้านของดาวพระเสาร์พระเสาร์ก็ย้ายเดือนนี้แหละนะเดือนพฤษภาคมนะครับเดี๋ยวมาฟังกันในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะทางด้านของดาวพระเสาร์แต่พระหัสมานะไม่ว่าจะเป็นช่วงแรกที่เขาย้ายไปตกวินาศนะหรือจะมาทับลักเลยนะยิ่งดีนะ แต่มาระวังในเรื่องของ เขาเรียกผู้หลักผู้ใหญ่ติเตือนนิดหน่อยนะพอติเตือนไปแล้วไม่เป็นไรนะปรับปรุงแก้ไขอ่อนน้อมไว้เป็นดั่งดาวพระจันทร์ใช่ไหมเพราะกรกฎเป็นดาวพระจันทร์อ่อนน้อมไว้เป็นดั่งดาวพระจันทร์รับรองว่าผู้หลักผู้ใหญ่เตือนเฉยๆนะไม่ได้อาฆาตไม่ได้รุนแรงอย่างคนอื่นเขานะติเพื่อก่อนะบรรดาผู้ทาสอีกนะครับเพราะฉะนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองเต็มที่นะในกรกฎ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์เกื้อหนุนดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีเข้าถึงซึ่งพระนิพพานมีคุณธรรมมีคนคอยช่วยเหลือค้ำจุนมีบารมีบุญดีให้กับร้ายกลายเป็นดีให้กับจนกลายเป็นรวยให้มีกินมีใช้มีช่องทางมีโอกาสดีๆตลอดทั้งปี 2568 นี้ครับ